อ้าวไปไหนมาคะคุณปังปอน
เอ้ยสวัสดีครับพี่น้องโอ้ยบรรยากาศฝนตกครับพี่น้องครับเบิ่งครับเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ฝนตกเลยฝนแรกของปีครับพี่น้อง มื้อนี้ปอนได้ เมนูมหัศจรรย์ครับพี่น้องครับเบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อครับเบิ่งเด้อ อิหยังแถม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 ว้ายโอ้ย ได้อึ่งมากครับพี่น้องครับ โอ้ตัวใหญ่เลยอึ่งไข่ครับพี่น้องโอ้ย ผู้เฒ่าเพิ่นแล่นมาบอกว่า บางปอนได้อึ่งได้ว่าซั่นเอาบ่ว่าซั่นโอ้ยปอนก็เอาเลยแล้วโลจักบาทว่าซั่นโลละสามร้อยกว่าบาทว่าซั่นปอนเอาเลยเด้อพี่น้องคืออยากกินแห้ง คุณน่ะพี่น้องเบิ่งเด้ออุ้ย วันนี้ปอนสิต้มแซ่บๆคุณน่ะ พี่น้องครับโอ้ยอึ่ง โอ้โอ้ยอย่าบ้าโดดอย่าบ้าโดด <laughs> เดี๋ยวไปรอกินแซ่บๆน้ำปอนเด้อครับพี่น้องครับปอนให้เบิ่งบรรยากาศครับคุณน่ะ ฝนตกลิ่นลิ่นเลยพี่น้องเด้อไปไปรอกินน้ำกันเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องสู่ขู่สู่คนนะครับผมมื้อนี้มาอยู่กับช่องปังปอน Channel นี่
ดื้อดื้อดื้อ
มื้อนี้มากับพี่ชายคือเก่าครับผมปอนยังบ่ทันกลับจากกาฬสินธุ์ครับผมพี่น้องจะคุ้นตาดีเหมือนเดิมครับพี่นุ้ยเคยอุบลคนกาฬสินธุ์ครับผมเออ
<laughs> ครับผม สวัสดีครับผม
เออมื้อวานมื้อวานปอนต้มให้เพิ่นกินครับพี่น้องมื้อนี้ปอนคืออยากกินบ่เทื่อนี้เพิ่นก็เลยว่าขอกินน้ำแน่เพิ่นติดใจครับพี่น้องครับผมเออ
ติดใจพี่น้อง มันมันติดใจมันโอ้หิวข้าวกินน้ำในหน้าหน่อยเลยว่าครับ
เอ อมื้อนี้ก็เลยต้มมาสู่เพิ่นกินอีกรอบครับผม นี่แหละอาหาร
น้ำลายแตก
อันนี้บ่อาหารบ่แม่นอาหารชั้นสูงนะครับพี่น้องครับ อันนี้อยู่ใต้ดินนะครับผมเออก็สิหามาได้ปีละเทื่อเนาะฝนแหลกของปีครับผมปีห้าหกครับผมพี่น้อง แจ๋วครับผม เอา
เดี๋ยว
กินไปน้ำบอกไปน้ำเนาะพี่ไอ้หนุ่ยเนาะ
โอ้ แม่นอยู่เดี๋ยวพี่น้องเพิ่นสิว่า
หิวเลยน้ำลายแตกครับพี่น้องมาครับพี่น้องครับก็จะไปแซ่บกับปอนแล้วก็พี่หนุ่ยเนาะครับปอนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ปังปอน
แล้ว
Channel น้ำเมเด้อครับพี่น้องครับมาครับพี่หนุ่ยลุยเลยครับผม
เอาเลยเนาะ
เอาข้าวเหนียวฮ้อนๆหนึ่งมาใหม่ๆ
เออ
ตัวได้ก็จองตัวได้ก็จอง
จุดเลยเรา
<laughs> เอาเอาพี่หนุ่ยจัดเลยครับผม
อ่ะพี่น้องครับ เอามึงนะคักๆมึงนะคำใหญ่ๆเลยพี่น้องนี่ เอ้ย
น่ะ
สนามลองข้อก่อน
เจียวตัวตัวด้วยพี่หนุ่ยพี่น้องครับพุ่นนะเจียว
อืม
เจียวพริกป่นเนาะพี่น้อง
แซ่บ
อืม
อืมพี่น้อง
บ้านเหรอใส่ตัวใหญ่ด้วยตัวนี้
คือมาใช่โย่ใส่หนาเถอะเนาะ
อืม
พี่น้องเบิ่ง เขาเจ้าบอกว่า เห็นหน้าผมบอกว่ากินอึ่งนี่อายุยืน ผู้เฒ่าว่า
อืม อืม
แม่นความบ่
บางความเสื่อเนาะไอ้เนาะ
เด้อ แม่นบางความเสืออืม
ผู้เฒ่าบาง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 กลุ่มมันจะเสื่อนั่น
เด้อกินเด้อ
โอ้ย
อื
สมมันมากพี่น้องเอ้ย
ม
สมมันอยากกินอีกเอาขอขอจะค้ำคือกันเด้อพี่น้องเด้อครับผม คุณนะเอา แสงมันอันนี้หลายพี่น้องเบิ่งเอา คุณนะเฮ้ย
ครับ
สำหรับปอนนะ
อืม
กินในช่องตัวเองขอความแสบนะพี่น้องนะ
อืม ยังก็ ของแซ่บอยู่อยู่กับผู้มักเนาะ
อืม อืม
อืมหอม
บดอย่างเดียวนะกระดูก
หอม
กระดูกหน่อยบดเนี่ย
หอมกระดูก
อืม
อืม
กินของหายาก ก็ต้องอยู่อยู่น้ำธรรมชาติพี่น้องบ้านนอกเข้าเหนือครับพี่น้องครับแสงแดดก็บ่แสงแดด
อืม โอ้แซ่บแซ่บ
อืม อ่ะพี่นุ้ย
รสชาติจัดจ้านอันนี้
สุดยอดครับคุณนะพี่น้องไข่อ่ะพี่นุ้ยอ่ะพี่นุ้ยอ่ะ
ตอนนี้พี่น้องมันบ้างนะ
กินไข่
อู้ วันนี้คือนำแต่ตัวใหญ่เห็นเนาะ
ไข่เต็มท้องครับผมผมบอกเลย
มีแต่แซ่บเนาะ
เอ้ยเอ้ยวีออก เอาเอาให้พี่น้อง
นี่พี่น้องโอ้โหพี่น้องเนาะ
<laughs> คุณนะ เออ มาครับพี่น้องมาแสบๆน้ำกันเด้อครับผม
จิ้มเจ้าเจ้าบาทนะเด้อ
อืม โอ้ยไข่คุณนะ
เนี่ยพี่น้องโอ้ย จิ้มเจ้าเจ้าบาทนะ เนี่ย อืม แซ่บ
อืม อืม อืม
เขาทาเป็นเนื้อ
กระดูกมันสิแข็งไง
อืม
อืม
บดอย่างเดียวเนาะ
แล้วแต่คนกินได้สำหรับปอนนี่บดเลยนะ
มาเด้อครับพี่น้องเอาครับเขากับปลามากินกันครับ
อืม
มันจะอยู่เถียงหน้าแล้วเนาะ
นะครับ กองฟางเทียงหน้าสวนผักพี่หนุ่ยครับผม
โอ้ยแซ่บ
เหนือเพิ่นว่า สุดยอดเนื้อกับม้าเพิ่นว่า
อืม
สุดยอดของปลากับเอียน สุดยอดกบเขียดนี่แหละอึ่งครับพี่น้องครับ ผู้เฒ่าเพิ่นผ้าวาด้วยครับผม
สุดยอด
เป็นคำของเพิ่น
หอมใบมะขามอ่อนพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแซ่บอีหลีสุดยอดเลย แซ่บอีหลี บ่ข้าวบ่หยังพี่น้อง
อืม
เฮ็ดด้วยกันเนาะ
บางคนนะพี่หนุ่ยนะ
เฮ็ดด้วยกันเลย
ไข่นี่เห็นว่าแสบนะแต่บางคนบ่ถือนะครับผมจะแนะนำนะครับพี่น้อง ไข่ของมันเนี่ยนะครับผม บางคนบ่ถือจะวิ่งวิ่งเวียน
บ่
อ้วกอ้วกออกจังซี่นะ แพ้คนแพ้ก็มีนะครับคันคนบ่เคยกินเนี่ยจะไปลองกินกะเบิ่งสุขภาพเจ้าของก่อนนะครับผมพี่น้อง
โอ้พี่น้อง อืม ไข่รส โอ้ไข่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  โอ้คือบาดลงจังซี่
พี่หนุ่ยกินเป็นตาแซ่บดีพี่น้อง สมมันยามมากินน้ำเดียว
หน้าฝนนี่ยันเลยจัดคักๆเนาะเนาะ
ครับแม่นครับ
ครับ
หันชีต้มแบบไม่แซ่บนะครับผมแนะนำเลยนะครับพี่น้อง พี่น้องใส่ใบบักขามนะผมอย่าไปใส่ใบอื่นนะครับพี่น้อง เชื่อปอนเลยใบบักขามนี่ คือแซ่บสุดนะครับของต้นตำรับต้มต้มอึ่งนะครับ ผู้เฒ่าปูก็ยาปอนต้มมาตั้งแต่ปอนหน่อยๆนะครับพี่น้อง
ใส่ใบมะขามเนาะ
แม่นครับ
ได้กินไอของธรรมชาติแห้งเลย
อืม
เพิ่นยังต้มแซ่บก็ครับครับ
ลมพัดว่อยๆนะไอ้หนูเนาะ
ขันยา อืม
อากาศดี สวยผิว
เบื่อว่างส่วน เจ้าก็แซ่บ
อืม
นี่แนวแซ่บพี่น้องเอ้ย สมมติแม่ก็จะกินกัน แซ่บ อย่าเชื่อสองผมบัดเนี่ย ก็มีครั้งต่อไปได้บัดพี่น้อง
ฝนแรกนะครับผมพี่น้อง กินเอื้องกินให้กินฝนแรกเนาะไอ้หนุ่ยเนาะ อันนี้ มันแม่นความเพิ่นอีหลีนะครับผมพี่น้องกินฝนแรกฝนสองฝนสามฝนสี่นี่คือแมงเมาสิอยู่ในท้องนะครับพี่น้อง
กินแม่งแม่นบ่
แมนสิมีแมงเมานะครับผม
อืม แม่นความเขาเจ้าว่าตัวนี้
อืม คนแรกนี่ บีออกมาไข่แตกปั้วเลย อืมเดี๋ยวกินนะไอ้หนุ่ยสมใจอยาก
จับ โอ้ แต่ว่าขันคนกินบ่จุนี่ สามตัวอยู่แม่งเลยแหละ
แม่นครับ
เนาะ
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่
อันนี้ของมือเฮาตัวใหญ่
บ่
แม่นครับ
เออ
เอาอีกเนาะ
โอ้มีแต่ตัวใครไหม สุดยอดเลย อ๋อพี่น้อง มีแต่ตัวใครพี่น้องเอ้ย
<laughs>
โอ้ ไล่แตกออกมาแล้ว อืมกินข้าวกันนะเบิ้ง
อืม เอา ตัวเกรงใจได้บ่นี่
อืม
ว้าย ขอโทษครับพี่น้องครับ
นึกว่าบ่ตาย
นี่ครับพี่น้อง อาปอนให้เบิ่งเลยพี่น้อง บีออกมานี่ไข่เบิดนะครับพี่น้องครับคุณนะ เออ ขอโทษขออภัยน้ำเนาะพี่น้องครับขอโทษหลายๆเด้อครับก็ผู้เพิ่นบ่กินอึ่งเนาะครับไอ้หนุ่ยเนาะ
มันครับ
อืมขอโทษหลายๆครับพี่น้อง แต่สำหรับปอนปอนว่ามันเป็นอาหารชั้นชั้นดีของปอนนะครับพี่น้องครับ
อืม
กินก็อยากเอาความแซ่บมาสู่พี่น้องกินทั้ง
งาน
ทั้งต่างประเทศเนาะเพิ่นที่ว่าเพิ่นบ่ได้กลับมาบ้านเนาะเอาความแซ่บฝากถึงไปนะพี่น้อง
ด้วย เพิ่นคอมเมนต์มาเพิ่นอยากแล้วเด้เพิ่นบอกเพิ่นอยากอยู่
<laughs>
อยากแต่ว่าบ่มีหม่องซื้อ
แม่นครับแม่น
บางจังหวัดก็ก็บ่มีหม่องซื้อเพิ่นเพิ่นอยากแห้งหาซื้อยาก
อืม อืม ไข่อึ่ง
แซ่บ อืมอิ่มแปะเลยบาดเนี่ย ดูเลยบาด แจ่วกับแซ่บ เข้ากันนะครับพี่น้องกับแจ่วพริกป่นเนี่ยเดี๋ยวเอาแจ่วอย่างอื่นพริกป่นว่ะ
แม่นครับ
แซ่บ อืม
ผมพี่หนุ่ยมันอยากกินน้ำครับพี่น้องพี่หนุ่ยว่า กินให้กินน้ำแน่เด้อว่าซั่น <laughs> ตอนแรกปอนสิได้นั่งกินผู้เดียวเลยครับผมเพราะว่าน้องไอ้เพิ่นบ่กินพี่เบียร์ก็บ่ค่อยมัก แม่ก็บ่กินนะครับพี่น้อง
บ่กินเครียดแล้ว
อืม
แสบของแสบมาหลอกกัน
อืม
ผมนั่นบ่ได้บ่ได้ตีบ่หยังเลยพี่น้อง ผมกินเทื่อแรกอีเละเมื่อวานน่ะกินเทื่อแรกอีเละ
อืม
เมื่อกินอีกมื้อนี้ แสบครับแสบ
อืม
พี่น้องสิลืมกบลืมเขียดเด้ อันนี้กินนี่อีนี่พี่น้อง
<laughs>
กระดูกเพิ่นนี่โอ้ยบ่แข็งดอก บดโลด
บดโหลดแม่นครับ
แซ่บ แซ่บพี่น้องแซ่บ
โอ้ย นี่แหละครับข้าวเช้าของปอนกับพี่หนุ่ยตอนนี้ก็
เฮ้ยแซ่บ
ประมาณเที่ยงกว่าแล้วเนาะพี่หนุ่ยเนาะก็สิเฮ็ดหยังแล้วครับผม เอาครับผมก่อนจะไปจบคลิปเนาะปอนอยากให้พี่หนุ่ยฝากช่องฝากการติดตามแล้วก็ให้กำลังใจพ่อแม่พี่น้องนั่นเองเนาะครับผม
จังไดก็ฝากช่องเคยบนคนกาฬสินธุ์เด้อครับผมพี่น้องครับ กะคือเก่าครับพี่น้องทั้งสาม ทั้งสามช่องครอบครัวเดียวกันพี่น้อง ฮักกะฮักทุกช่องสักครับเนาะ
ครับ
พวกผมก็ดีใจแห้ง ว่าแต่ พี่น้องเบิ่งแง่งซ้ำเป็นลูกเป็นหลานเนาะ
ครับผม
ซ้ำเป็นหมู่เป็นพวกเป็นเอื้อยเป็นหน้าว่าไปเด้อพี่น้องครับ
นี่นะครับ
ฮักแพงกันคนอีสานบ้านเฮาบ่บ่คนอีสานคนประเทศไทยทุกภาคทุกทุกทุกส่วนเลย
<laughs> ครับผม
ฮักแพงกันครับผม เอาซ้ำนี่ละ
โอเคครับสำหรับมื้อนี้ปอนกับพี่หนุ่ยก็ฝากความแซ่บไปกับพี่น้องไปซ้ำนี้เนาะครับถ้าพี่น้องคนใดที่มักคลิปของปอนนะครับปอนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ปังปอนปังปอน Channel แล้วก็พี่ชายของผมนะครับเคยอุบลคนกาฬสินธุ์
ครับผม
มื้อนี้ปอนกับพี่หนุ่ยขอตัวลาไปก่อนพ้อกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ